อย่าหวังว่าจะได้อะไรจากฉันในโลก King Legacy อีกต่อไปบล็อก รู้สึกว่าเล่นๆอยู่ได้ยินเสียงสัญญาณอะไรอยู่ข้างนอกผมไม่รู้ดูซิว่าเราสามารถที่จะหาคอนเทนต์เกมที่มีชื่อว่า Brook Haven RP ได้หรือไม่ของใครวะไปแล้วเฮ้ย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 แม่สาวคนนั้นแม่สาวคนนั้นออกมาแล้ว <laughs> ดูซิว่าเธอจะเล่น King Legacy หรือเปล่าเป็นการโปรโมทเกมไกลๆและเป็นการบังคับเทพเจ้าท่านพ่ออัปเดตได้แล้วอ้าวเฮ้ยเฮ้ย
อะไรคะ
หยุดก่อน
ฮ่าฮ่าฮ่าแกอยู่ฉันไม่ได้หรอกฉันจะจุดจุดจุดอ่ะ
<laughs> เอ้ยน่าสนใจเนี่ยที่แห่งนี้อะไรเนี่ยหนู
ชับชับชับ
เดี๋ยวในปลายSK ตำรวจฮะ SK SK ไม่มันเลยเฮ้ยเล่นกับผมหน่อยดิตำรวจ SK ไอ้
อะว่าไง
<laughs> อะไรวะไม่อยากคุยด้วยเหรอ ไอ้ อะไรวะไม่คุยด้วย เรามาอย่างเป็นมิตรไม่ใช่มิจฉาชีพทำไมคนแถวนี้เขาต้องการยังไงวะหรือว่าเราแต่งตัวเหมือนพวกลักพาตัวเด็กอะไรอย่างงี้ก็เป็นไปได้นะอ๋อเขารับไปเลี้ยงเขาคุยกัน
ฉันจะรับเธอไปเลี้ยงนะ
นี่เขาคุยกันอย่างนี้เหรอเขารับไปเลี้ยงกันอย่างนี้เหรอวะเขาเจอคนที่แบบน่าเอ็นดูแล้วพิมพ์ว่าเดี๋ยวฉันจะรับไปเลี้ยงอย่างนี้เหรอ <coughs> โอเคได้ฉันจะรับเธอไปเลี้ยงนะ <laughs>
ชับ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 
ครับฟังไม่รู้เรื่องโอ้ยจะรับไปเลี้ยงนะจะสอนพูดภาษาอังกฤษป่าเอ้ย This is a book I U V D He she it is M R ว้าว เฮ้ยขยับหัวขยับหัวเฮ้ยโอ้ผมเป็นพ่อคนแล้ว Call me daddy
อ่ะ
ฉันเป็นพ่อคนแล้ว
พ่อ พ่อ
แล้วเป็น แล้วคือยังไงวะเดี๋ยวหยุด stop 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 เอาวิ่งเอาวิ่งด้วยเดี๋ยวไอ้หนูหยุดหยุด
มาซื้อซื้อซื้อ อันนี้บ้านผมนะ
โอ้โหเฮ้ยไอ้หนูอยู่คนเดียวลูก
เชิญเชิญ
ยังไงวะเนี่ยเอาจะเอาแต่เอาแบนด้วยเอาได้แบนออกจากบ้านได้ ban list ไม่ต้องเอา SK Legendary Fruit Legendary Fruit ไม่ต้องเอาคนไหนคนไหนนี่แบน <laughs> อย่าหวังว่าจะได้อะไรจากฉันในโลก King Legacy อีกต่อไปบล็อกไอ้บ้าแบนฉันแล้วนี่อะไร
ขึ้นมาพี่ แท็กซี่ไปไหนอะ
เดี๋ยวไปรู้ไหมล่ะ SK ไปดิพาไปดิพาไปได้ป่ะ SK อ่ะ
SK
มันรู้เลยนี่ป้ายหน้า King Legacy Let's go
อยากเห็นบ้านผมไหม
เอาเป็นแท็กซี่ภาษาอะไรเนี่ยฮะถามว่าไปไหนฉันอยากจะไป SK พาฉันไปที่ SK SK มาชวนไปดูบ้านบ้าเลยเขามีพ่อมีแม่แล้วตัวเอง
ผมอยากได้เท้า
เอามาละมาละมาทีละคนละ <laughs> จุดเริ่มต้นของการเดินทางไปยังแกรนด์ไลน์
เรากำลังไปไหนอ่ะ
ข้าบกปลาแน่นอนละ
ฉันจะพาพวกแกไปนรก
ไอเด็กนี่
แกจะได้เจอกับสตาร์คิลเลอร์ตายซะ
โอ้เล่นอะไรเป็นเด็กไม่ได้นะ เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแหมขับรถแท็กซี่ลงเขาบ้าไปแล้ว ว้าว มีคนใจดีแจกผลเยอะแยะเลยนะเนี่ย ล่าสุดเราคือรายล่าสุดคือให้ CF ใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะ Snow Fruit นะฮะผลน้ำแข็งใช่ไหมใครจะเอาเหมือนเดิมฮะ CF แล้วก็พิมพ์ username หรือว่าชื่อผลแล้วตามด้วย username Roblox ของตัวเอง แล้วผมก็จะทำการสุ่ม แล้วก็จะไปรับเพื่อนแล้วก็ลบเพื่อนในเวลาเดียวกัน ได้แล้วฮะ คนนี้ขอแสดงความยินดีกับน้องยูฮู อ่านว่าอะไรฮะยูฮูอย่างงี้ป่ะยูฮู15เฮ้ยอะเผลอไปกินไอ้เลว เผลอไปกินผลปีศาจที่เด็กมัดมือชกเอามาให้ไม่ขอบคุณยูมอสเอ้ยยูมอสมาแล้วแฟนผมฝากมาอ้าวสุลต่านยูมอสมีแฟนแล้วเหรอมาเจอแล้ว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 ไปไปไปประเคนถึงที่
มาเหรอแก๊ป
แกบ้านแกดิบ้าไอ้บ้าใช้เป็นโอ้โหวันหลังให้ฉันแกต้องไปรอรับฉันนะเว้ย
โทษโทษ
เอาไป
ค่าส่งเท่าไหร่อ่ะ
มันมีคิดมีดอกด้วยนะเดี๋ยวคิดมีดอกเดี๋ยว
อันนี้ติ๊บติ๊บ
โอเคลาก่อนขอบคุณนะขอบคุณสำหรับ service โอเคขอบคุณสำหรับ service ไปละ <laughs> ผลต่อไปของเรา โอเคฮะ CF Shadow Fruit ฮะมีเวลาพิมพ์ Shadow Fruit ฮะใครจะเอาไปเลยขอแสดงความยินดีกับน้อง KOK USA 2021 มาให้ละมาให้ละเอามา
โอ้ขอบคุณนะ
เอาไปเอากินด้วยกินด้วยกินด้วย หลังจากที่เราเดินทางแสนเหน็ดเหนื่อยจากแกรนไลน์แล้วก็บรรจบลงที่ Brook Haven ดูซิว่าในที่แห่งนี้จะมีคนรู้จัก Sea King SK หรือไม่และเราสามารถที่จะหาผลหรือว่าให้ผลกับผู้คนในเมืองนี้ได้หรือเปล่าผมเข้าไปข้างในได้หรือเปล่าครับ
มาละมาทักกันคาเดคิว
เฮ้ย
ใครคะนะ
ผมชื่อว่าโจนี่ผมสามารถที่จะเข้าไปบ้านของคุณได้หรือเปล่าครับไม่ต้องกลัวนะครับม้าผมไม่ทำอะไรคุณแน่นอนมันเชื่องแล้วก็แสนดีไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมจะเอาม้าจอดตรงบริเวณแถวนี้
ปิ๊บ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 
แล้วไอ้หนูหน้าขมำ Let me in Let me in Let me in คืออะไร NA North America เหรอผม South East หรือว่าไม่หรือคุณปฏิเสธคุณปฏิเสธอะคุณปฏิเสธ SK ไม่ได้หรอกนะ <laughs> พวกเราเป็นพวกเดียวกัน SK Let SK in
SK
เอาแล้วเอาแล้วผมแพ้ละบ้านในที่อย่างนี้ ผมแพ้ละ
อะไรนะ
เอ้ยตำรวจมาตำรวจมาเอ้ยพ่อมาพ่อแผนการเราล่มอย่างนั้นเหรอไม่ได้การละเราจะเป็นอัศวินในคนเดียว อย่างปั่นเลย เราต้องหาเหยื่อรายต่อไปเหยื่อที่ ถ้าเขาคนนั้น SK แล้วเปิดประตูต้อนรับผมรับไปเลยผลปีศาจ Sand Fruit เนี่ยวิธีนี้ <laughs> วิธีแจกผลแบบสมิธโอ้โหง่ายกว่า CF อีกเรามาอาศัยอพาร์ตเมนต์เขาอยู่ Can I enter your house
ในบ้านฉันเองนะ โอเค
อย่าให้คนอื่นเข้ามา
บ้านของฉันเป็นโรงแรมนะ
โรงแรมเหรอสร้างบ้านเป็นโรงแรม
รับหนูไปเลี้ยงที
เขาหาพ่อหาแม่กันง่ายๆขนาดนั้นเลยเหรอว้าว
แบนเขา
อ้าวแบนใครล่ะ
แม่ครับแบนเขา
เดี๋ยวนางหนูเธอแค่รับเขามาเป็นลูกแค่ไม่กี่วันเธอจะเชื่อฟังเขาเหรอ อะไอ้หนู บ้าหรือเปล่าเล่าเอ็งเพิ่งรับเขามาเลี้ยงแล้วไปให้สั่งแบนบ้าหรือเปล่าโอ้โห โอ้ยประท้วงสังคมบ้าไปแล้วบ้าเลยชายบ้าไปแล้วคือประท้วงไม่ไปเลยแห่คือเขารับเด็กผู้หญิงคนนั้นมาเลี้ยงเสร็จปุ๊บเด็กผู้หญิงคนนั้นบอก
แม่แบนมันหน่อย
แล้วก็มันก็เตะผมออกคือยังไงคือจัดคนที่แต่งตัวเหรอผมผิดเหรอที่หัวล้านผมผิดเหรอที่มีหนวดประท้วงขึ้นเลยบ้าไปแล้วบ้าแล้วไม่ต้องเอาแล้วผลปีศาจไม่ต้องเอาประท้วง
อะไรกันเนี่ย
ประท้วงไอ้บ้าไปรับเด็กลูกเต้าเราใครมาไม่รู้อยู่รู้จักไปถึงวันหนึ่งไปรับเขาแล้วบอกว่า
แม่ค้าแบนไอ้ผู้ชายหัวล้านนะ
แล้วก็เตะผมมันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรมาใช้ได้ที่ไหนล่ะ SK จะหลอกหลอนแกไปตลอดชีวิตจักรวาลนี้เธออาจจะเป็นใหญ่แต่ถ้าเกิดว่าในจักรวาล King Legacy แล้วก็เธอเสียลูกค้าไปหนึ่งคนและเธอจะมีศัตรูหลายๆคนในเวลาเดียวกัน SK จะตามหลอกหลอนพวกแกไปตลอดชีวิต และ <laughs> ไอ้หมอนั่นเข้าไปได้ไงเนี่ย
สวัสดี
อ้าว <laughs> โดนแบนต่อหน้าต่อตาโดนสั่งเข้าฆ่าไอ้บ้านนี่มา Slaughter House เฮ้ยให้ทุกคนประท้วงมาขึ้นมาประท้วง <laughs> เธอบอกว่าเธอทำบ้านเธอเป็น hotel เธอทำบ้านเธอเป็น hotel เป็นทำบ้านเธอเป็นโรงแรมแล้วคราวนี้จะมีลูกค้ามาใช้บริการอ่ะแล้วเธอก็ทำกับลูกค้าอย่างนี้เหรอ
อยากเป็นพ่อผมไหม
เป็นพ่ออะไรมาประท้วง <laughs> เราจะเดินประท้วงกัน SK ประท้วง จนกว่าจะความคืนความยุติธรรมมาเอา <laughs> นี่เรามาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยนี่เรามาถึงขั้นที่ เราทำอะไรมาไม่สมเหตุสมผลเลยโอเคฮะก็ถือว่าวันนี้เราได้แจกผลปีศาจแล้วก็พยายามตามหาผลเพื่อตามหาผลแล้วตามหาผู้โชคดีที่อยู่ในจักรวาลเกมอื่นนะฮะถือว่าสนุกดีครับแล้วก็ เดี๋ยวเถอะจะสร้างจักรวาลตัวเองแล้วฉันจะขับไล่คนพวกนี้หมดเลยมันหมั่นไส้ <laughs> ถ้าเกิดชื่นชอบอย่าลืมกดหัวใจหรือว่ากด subscribe หรือว่ากดไลค์กันนะครับแล้วเจอใหม่ครั้งต่อไปแล้วเจอกัน